ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม วันนี้ผมพาท่านผู้ชมออกมาหมายอ่างเก็บน้ำคลองใหญ่ครับผม อยู่ฝั่งป่าปามบ้านหมอมุ้ยเนาะ ปีนี้เข้ามาสามหนนี่แล้วครับผม หมายอ่าง เมื่อคลิปก่อนก็ได้ไปหลายตัวอยู่ครับผมตัวสวยๆเนาะ มากับเจ้าโดมนะครับผมเจ้าโดมเขาได้ไปกลางบันไดแล้ว ผมก็หาที่กลางอยู่ครับผม เจ้าบันไดยักษ์ผม หนักก็เรื่องอยู่ครับ <laughs> ต้องใช้เรือช่วยครับผม ไม่งั้นกลางไม่ได้เนาะ สภาพบรรยากาศเดี๋ยวลมเดี๋ยวไม่ลมครับผม ลมมั่งเป็นบาง ทีบางทีก็ไม่ลมครับผม ทุลักทุเลหน่อยครับผมแต่ว่า มันก็มองเห็นปลาดีกว่าบันไดแบบ ของไอ้เจ้าโดมครับผมแบบเล็กๆงั้นอย่างนั้นมันมองไม่ค่อยเห็นปลาครับผมและอย่างหนึ่งมันต้องยืนทั้งวันนะครับ เวลา นั่ง ยิงก็มองไม่เห็นต้องยืนอย่างเดียวเลยครับผม ไปครับผมเดี๋ยวผมไป หาที่กลางก่อนครับผมเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีตอนปลามันเข้าเลยครับผมเนี่ยจะกลางตรงเนี้ยเลยเนี่ยข้างหน้าเนี่ยแหละครับผม เดี๋ยวผมกลางก่อนเดี๋ยวไปเจออีกทีกันตอนปลาเข้าเลยครับผม ไปครับ โดนครับผม โดนหัวมั้งน่ะชักเลย ไปครับผมเดี๋ยวลงไปดูในเรือด้านล่างครับผม ใสดีอยู่ครับผม นี่ครับผมปลาตัวแรก นี่ครับผม ประมาณโลเนาะ โดนครับผม พันแล้วมั้งน่ะ ออกแล้วครับออกมาแล้วออกมาแล้ว อ๋อวิ่งใหญ่เลย จะยกใส่เรือก่อน โอเค ลงเรือแล้วเป็นของเราครับผมยกถึงเรือแล้วเป็นของเราแน่นอน ไปครับเดี๋ยวผมไปปลดปลาด้านล่าง อ้วนๆครับผมดู อ้วนตึบเลย นี่ครับผม ตัว ที่สอง ใส่ถังไปเลยครับผม นี่ครับตัวแรก เอ้ยตัวนี้ใหญ่กว่าตัวแรกครับผม สองหางแล้วท่านผู้ชม มาอีกหนึ่งตัว ชึบ นี่ครับผม นี่ครับผม มาอีกหนึ่ง จะไปไหนมันนี่ ปลานิลครับผม โอเค ขึ้นเรือแล้วเสร็จ ลึก ลึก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  น่าจะเป็นปลาตะเพียนป่ะตัวนี้ ปลาตะเพียนจริงเลยครับผม เปลี่ยนไซส์ดีอยู่ครับผม นี่ครับผม ตะเพียนครับ ตายเลย หงายท้องเลยครับผม ไม่ดิ้นเลยครับ โดนจุด นี่ท่านผู้ชม ลองลึกๆครับผม มองยาก ไปไหนเลย หายไปไหนเลย โน่น โดนสายวิ่งแล้วครับผม ลูกติด ปลาล่องลึกครับวันนี้ ชึบ นี่ครับผม ไซส์ไม่ใหญ่เหมือนตัวที่แล้ว อ้วนครับ ประมาณครึ่งโล ครับท่านผู้ชมครับผม ผมว่าจะกลับเลยแล้วครับผม ลมแรงแล้วครับ มันมองไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วครับผม ลมมันแรงเนาะ โน่นจะดม มารอแล้วครับนี่ นี่ผมก็ยิง ได้อีกตัวนะครับผมแต่ว่าไม่ได้เปิดกล้องเนาะ นี่ครับผมอยู่ด้านล่าง เห็นไหมเอ่ย ตัวใหญ่อยู่ครับนี่ บรรยากาศยามเย็นครับผม3 โมงเกือบ4 โมงแล้วครับผม บรรยากาศดีครับแต่ลมแรงยิงปลามองไม่เห็น มียายกับตามแกมางมหอยด้วยครับผม ไปครับผมเดี๋ยวไปดูปลาด้านบนกัน นี่ครับผมผลงาน อันนี้ของผมเนาะนี่ของเจ้าโดมครับผมเจ้าโดมมันใช้บันไดแบบนั้นมันมองไม่เห็นครับผม เพราะว่า มันต่ำด้วยและอีกอย่างมันไปกลางในน้ำครับผมมัน8ขั้นก็จริงอยู่ กลางกับน้ำประมาณ2ขั้นจมลงไปที่เหลือ ไม่กี่ขั้นเหลืออีก6ขั้น มันก็เลยมองไม่เห็นปลาครับผม ก็คลิปนี้หมาย อ่าง ตรงเก่าเลยครับผมตรงที่ผมมาทำเมื่อคลิปก่อนก็ ถือว่ามีตัวเข้าเรื่อยๆครับผมนี่ปลาตะเพียน โอ้โหเต็มเบ้าตาเลย เจ้าโดมบอกมันเจอไซส์เนี้ยเยอะครับผมตอนมองยากครับผมยิงไม่ค่อยโดนเนาะ ไซส์เนี้ยเนาะ นี่เจ้าโดมเขานั่งอยู่ฝั่งทางนี้ นี่ผมกลางอยู่นี่ใกล้ๆนี่ครับผม อย่าลืมนะครับผมคนไหนเข้ามารับชมใหม่เนาะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยเนาะ น้ำอ่างมันปีนี้ ไม่ขึ้นครับผมขึ้นนิดเดียวธรรมดาผมจะยิงกันแถวๆป่าปาล์มตามร่องปาล์มครับผมเมื่อปีกายเนาะปีนี้ยังขึ้นไม่ถึงชายป่าปาล์มเลยครับผมอยู่แค่ในป่าหนาม นู่นป่าปาล์มท่านผู้ชม ออกมาไกลครับผมน้ำขึ้นไม่เท่าไหร่ครับปีนี้ ฝนไม่ดีครับ โอเคครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันใหม่ครับผม อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย เดี๋ยว ผมกลับบ้านก่อน ค่ำแล้ว หิวเบียร์แล้ว ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ